smartchillchill ค่ะ มาติดตามการดำเนินการบำรุงแก้ไขมะนาวในกระถางกันนะคะ ก็เข้าปีที่สิบแล้วค่ะ กับมะนาวในกระถางที่ปลูกไว้ในบ้าน พร้อมกับบำรุงรักษากึ่งๆทดลองไปด้วยในตัวล่ะค่ะ ก็ศึกษาความรู้จากช่องต่างๆ ที่เกี่ยวกับการปลูกมะนาว และพืชผลต่างๆ ตามที่เราชอบและก็สนใจนะคะ แล้วก็นำมาทำ นำมาปลูกตาม เพื่อให้มีผลผลิตได้รับประทานในบ้าน ประกอบกับใจที่รักในด้านการเกษตรอยู่พอสมควร ก็เลยชอบศึกษาแล้วก็นำมาทำค่ะ มาถึงมะนาวในกระถางที่ปลูกเข้าปีที่สิบแล้วค่ะ ก็ได้ทำทุกวิถีทางค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ผลผลิตอย่างเต็มที่สักครั้ง ในปีที่เก้าที่ผ่านมาก็มีผลผลิตเยอะค่ะ แต่ก็ร่วงหล่นจนหมด ด้วยอาจไม่เข้าใจวิธีบำรุงรักษาก็เป็นได้ค่ะ พอมาปีนี้ก็เลยได้ทำใหม่ ทำทุกวิธีที่จะให้ได้ผลผลิต ก็เริ่มจากตัดแต่งกิ่งทั้งต้นเลยค่ะ จนกระทั่งใบแตกออกจนดก ถึงขั้นที่เรียกว่าบ้าใบเลยล่ะค่ะ แต่ก็ไม่มีดอกค่ะ ก็เลยใส่น้ำขี้เถ้า เพื่อให้มีธาตุโพแทสเซียม แคลเซียมเพิ่มขึ้น ผลก็ปกติค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จากนั้นก็ได้นำน้ำ อี เอ็ม ฮอร์โมนไข่ ปุ๋ยคอกหมัก จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ใส่ทุกสัปดาห์ค่ะ ก็งามแต่ใบค่ะ แล้วก็ลำต้นนี่แข็งแรงมาก แต่ก็ไม่มีดอกค่ะ ก็เลยได้สอบถามนักการเกษตร ก็แนะนำว่าควรจะใส่ปุ๋ยน้ำเพิ่มขึ้น ก็ซื้อมาใส่ค่ะ ใส่พร้อมกับใส่ฮอร์โมนไข่ ปุ๋ยพืชผักผลไม้ที่หมัก ทุกสัปดาห์เลยค่ะ ก็ยังไม่ออกดอกออกผลค่ะ ทุกวันนี้ยังคงบำรุงฮอร์โมนไข่กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างสม่ำเสมอ ทุกวันศุกร์ค่ะ ก็รอว่าเมื่อไหร่จะมีดอกมีผลให้เชยชมสักที แล้วก็ได้ไปศึกษาดูว่าควรจะมีการควั่นกิ่งทั้งต้นเพื่อให้แตกใบอ่อน ก็รีบทำเลยค่ะ แล้วก็รอดูผลว่าผลจะเป็นอย่างไร ในขณะเดียวกันก็ได้ศึกษาความรู้ว่าเราต้องนำปุ๋ยเคมีเนี่ยมาใส่ร่วมบ้าง กับการปรับสภาพดินไปด้วย จึงได้นำโดโลไมต์แล้วก็ปุ๋ย สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ มาใส่บำรุงค่ะ โดยโดโลไมต์นี่เราเป็นการปรับสภาพดินให้ใส่ประมาณ สามถึงสี่ เดือนต่อครั้ง สำหรับปุ๋ย สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ นี่เพื่อเร่งดอกให้พืชนี้ก็ให้ใส่ทุกเดือน ก็เลยได้นำมาทดลองค่ะ โดยจะมีการบำรุงฮอร์โมนไข่กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่เสมอทุกๆวันศุกร์ ปรากฏว่าหลังจากควั่นกิ่งไปแล้วประมาณ สองสาม สัปดาห์ แล้วก็ใส่โดโลไมต์กับปุ๋ย สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ ไปเพียงหนึ่งครั้ง แล้วก็ตามด้วยฮอร์โมนไข่กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ใส่ในอัตราส่วนที่เพิ่มขึ้น จากที่เคยใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สองช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ก็ปรับมาเป็นใส่หนึ่งแก้ว ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ใส่เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ ในอัตราส่วนใหม่นี้ สำหรับฮอร์โมนไข่นั้นเราจะใส่ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ ก็ราดรดลงในกระถาง มาถึงวันนี้มะนาวก็มีการออกดอกแล้วค่ะ ออกเป็นดอกแรก แล้วก็มียอดอ่อนแตกเพิ่มให้เห็นมากมายตามมา ก็ได้นำน้ำยาป้องกันแมลง ฉีดป้องกันให้กับยอดอ่อนของมะนาวไว้ ดีใจมากค่ะ ที่ได้เห็นดอกมะนาวดอกแรก แล้วก็ภาวนาขอให้เป็นผลและออกลูกดกเต็มต้นสักที ก็ตั้งใจว่าเมื่อมะนาวออกดอกแล้วก็คงจะบำรุงฮอร์โมนไข่กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีกสักครั้งหนึ่ง โดยจะเพิ่มอัตราส่วนของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเป็นครึ่งขวดของขวดขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร กับฮอร์โมนไข่ที่เราใส่ สองช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรมาโดยตลอด แล้วเมื่อมะนาวออกดอกเพิ่ม ก็คงจะรดแต่น้ำเท่านั้นทุกวัน จนกว่าจะออกผล แล้วจึงจะใส่ปุ๋ยแล้วก็บำรุงเพิ่มให้ใหม่ต่อไป หวังว่าน่าจะได้ผลผลิตได้เห็นดอกออกผลเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ต้องขอขอบคุณที่ได้รับความรู้จากช่องนักการเกษตรหลายๆช่อง ที่ให้ความรู้ให้ข้อเสนอแนะ ให้มาปรับปรุงมาทดลองจนถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วนะคะในครั้งนี้ สิบ ปีกับมะนาวที่พยายามทำทุกวิธีเพื่อให้มีผลผลิตมะนาวออกดอกแล้วค่ะ ลุ้นการติดผลต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ smartchillchill ค่ะ